สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราเตรียมกันมานะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย จากแหล่งข่าวในสปปลาว ทั้งคอพลแล้วก็เวงจันไทมส์พูดถึงแขวงคำม่วนครับ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นเหมือนอัญมณีที่ซ่อนอยู่จริง
ค่ะ เป็นขุมทรัพย์ทางการท่องเที่ยวเลยนะคะ ที่แบบว่ารอการค้นพบอยู่
ๆ ใช่ครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยชัดเลยว่าแขวงคำม่วนเนี่ยมีความหลากหลายสูงมาก ทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม คือมีครบเลย
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกันมาสำรวจข้อมูลกันวันนี้ก็คือ ศักยภาพจริง ๆ ของแขวงคำม่วนเนี่ยมันคืออะไร แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เพราะข้อมูลชุดนี้มันเผยให้เห็นทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านหนึ่งคือศักยภาพที่ดูเหมือนจะโอ้โหเยอะมากมหาศาลเลย แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ในการพัฒนา
แอป ก็น่าสนใจ งั้นเรามาเริ่มดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า ตัวเลขแรกที่เห็นแล้วต้องบอกว่าทึ่งเหมือนกันนะ คือข้อมูลบอกว่าแขวงคำม่วนมีแหล่งท่องเที่ยวที่ระบุไว้แล้วทั้งหมดเนี่ยถึง 210 แห่ง
โห 210 แห่ง เยอะมากเลยนะคะสำหรับแขวงเดียว
เยอะมากครับ และพอมาจำแนกประเภทนะ ที่น่าสนใจคือส่วนใหญ่เลยเกือบ 70%คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติครับ มากถึง 145 แห่ง
อืม
รองลงมาก็เป็นวัฒนธรรม 33 แห่ง แล้วก็ประวัติศาสตร์อีก 32 แห่ง
ตัวเลข 145 แห่งที่เป็นธรรมชาตินี่ชัดเจนมากเลยนะคะ มันบอกเลยว่าจุดแข็งหลัก หรือว่าแบบทรัพยากรสำคัญของคำม่วนคือธรรมชาติจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ป่าไม้ ถ้ำ แม่น้ำ อะไรพวกเนี้ย
ครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นจุดขายหลักได้เลย
ใช่ค่ะ อาจจะกำหนดทิศทางการพัฒนาในอนาคตได้เลยว่า จะเน้นไปทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศ หรือผจญภัยอะไรแบบนั้น
นั่นสิครับ มีของดีทางธรรมชาติเยอะขนาดนี้ แต่พอมาดูข้อมูลอีกส่วนหนึ่ง มันมีจุดที่น่าคิดเหมือนกัน คือใน 210 แห่งที่ว่ามาเนี่ย มีแค่ 25 แห่งเท่านั้นเองนะครับ ที่ข้อมูลบอกว่าได้รับการพัฒนาแล้ว แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าได้แล้ว
อ๋อค่ะ แค่ 25 จาก 210
ใช่ครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันน้อยมากนะ ประมาณ 12%เท่านั้นเอง
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยค่ะ ช่องว่างตรงนี้มันกว้างมากจริง ๆ นะคะ 210 กับ 25 เนี่ย มันก็มองได้ 2 มุมนะคะ มุมแรกคือโอกาส คือแหล่งท่องเที่ยวอีกเกือบ 190 แห่งที่ยังรออยู่ อาจจะเป็นเพชรเม็ดงามในอนาคตก็ได้
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนความท้าทายที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเงินทุนนะคะ
ซับซ้อนกว่าเรื่องเงินทุน หมายถึงยังไงครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือลองนึกภาพตามนะคะ แหล่งธรรมชาติ 145 แห่งเนี่ย ส่วนใหญ่อาจจะอยู่ในที่ที่ห่างไกลเข้าถึงลำบาก การพัฒนาเนี่ยมันไม่ใช่แค่สร้างถนนสร้างที่พักจบ มันต้องคิดเรื่องการพัฒนาที่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติน้อยที่สุดด้วย หรือที่เรียกว่า low impact development นะคะ
อ๋อ ครับครับ
เช่น จะทำทางเดินป่ายังไงไม่ให้รบกวนสัตว์ป่า จะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวยังไง จัดการขยะยังไงในที่ห่างไกล แล้วก็เรื่องที่พักที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พวกนี้ใช้ทั้งความรู้เฉพาะทาง งบประมาณที่อาจจะสูงกว่า แล้วก็การวางแผนที่รัดกุมมาก
เข้าใจแล้วครับ
ยังไม่รวมถึงประเด็นเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดิน หรือการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นอีกนะคะ อันนี้ก็ละเอียดอ่อนมาก
ครับ คือไม่ใช่แค่สร้างสร้างไป แต่ต้องมองยาวๆเรื่องอนุรักษ์ควบคู่ไปด้วย โดยเฉพาะกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีเยอะขนาดนี้ ซึ่งก็น่าจะสอดคล้องกับมุมมองของผู้บริหารแขวงด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่ามีข้อมูลตรงนี้อยู่
ใช่เลยค่ะ ในข้อมูลเนี่ยมีอ้างอิงบทสัมภาษณ์ของท่านวันไซพองสวรรค์เจ้าแขวงคำม่วน ท่านบอกชัดเจนเลยนะคะว่า งานบริการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของแขวงเลย
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ ครับ เป็นการประกาศจุดยืนจากผู้นำสูงสุดเลย แล้วท่านก็ยังย้ำด้วยว่า ทางการแขวงให้ความสำคัญกับการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตลอด ถึงแม้ตอนนี้จะมีพัฒนาแล้วแค่ 25 แห่ง แต่ก็มองเป็นเป้าหมายหลักที่จะต้องเดินหน้าต่อ
การที่ภาครัฐระดับแขวงให้ความสำคัญขนาดนี้ ยกให้เป็นแรงขับเคลื่อนหลักเนี่ย อันนี้มีความหมายมากนะคะ มันแปลว่า นโยบาย งบประมาณ ทรัพยากรต่างๆ ก็น่าจะถูกจัดสรรมาทางนี้มากขึ้น
ครับ
อาจจะมีการส่งเสริมการลงทุนจากเอกชน พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือฝึกอบรมคนด้านท่องเที่ยว คือพอมีทิศทางจากผู้นำชัดเจนแบบนี้ การพัฒนามันก็จะเดินหน้าไปได้จริงจังมากขึ้นค่ะ
แล้วผลลัพธ์ล่ะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมบ้างหรือยัง ในแง่ตัวเลขนักท่องเที่ยวรายได้อะไรพวกนี้
มีตัวเลขที่น่าสนใจมากครับ ข้อมูลบอกว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย แขวงคำม่วนมีนักท่องเที่ยว ทั้งคนลาวเอง ทั้งชาวต่างชาติ มาเที่ยวรวมกันแล้วมากกว่า 3 ล้านคน
โห 5 ปี 3 ล้านคนก็ไม่น้อยเลยนะฮะ น้อยเลยครับ แต่ที่พีคกว่านั้นคือข้อมูลเฉพาะปี 2025 ปีนี้แหละครับ ซึ่งยังไม่จบปีดีเลยนะ ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วมากกว่า 1 ล้านคน
ฮะ ปีเดียวเหรอคะ ล้านกว่าคน
ใช่ครับ ปีเดียวและยังไม่จบปีด้วยนะ ตัวเลขนี้มันกระโดดขึ้นมาเยอะมาก เทียบกับค่าเฉลี่ย 5 ปีก่อนหน้า เหมือนปีนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคนได้มากเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วข้อมูลก็บอกด้วยว่าเฉพาะปี 2025 เนี่ย สร้างรายได้ให้แขวงไปแล้วกว่า 1,000 พันล้านกีบ
โอ้โห ตัวเลขนักท่องเที่ยว 1 ล้านคนในปีเดียวนี่ถือว่าก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ มันชี้เมื่อคำม่วนกำลังเป็นจุดหมายที่ได้รับความนิยมเร็วมากจริง ๆ อาจจะเพราะโปรโมทดีขึ้น เดินทางสะดวกขึ้น หรือมีแหล่งท่องเที่ยวบางแห่งกลายเป็นไวรัลขึ้นมาก็ได้
ครับ
ซึ่งรายได้แสนล้านกีบเนี่ยก็สะท้อนผลบวกทางเศรษฐกิจชัดเจนเลยค่ะ ทั้งภาครัฐ ทั้งเอกชนในพื้นที่ได้ประโยชน์
แต่การโตเร็วขนาดนี้มันก็น่าจะมีอีกด้านที่ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การเติบโตเร็วมากๆ นี่เป็นดาบสองคมเสมอ ด้านดีคือเศรษฐกิจ แต่ด้านที่ต้องระวังคือการจัดการให้ยั่งยืน คำถามคือนักท่องเที่ยว 1 ล้านคนเนี่ยไปกระจุกตัวอยู่ตรงไหนเป็นหลัก
อืม
ถ้าส่วนใหญ่ไปอัดกันอยู่ที่แหล่งท่องเที่ยว 25 แห่งที่พัฒนาแล้วเนี่ย อันนั้นคือแรงกดดันมหาศาลเลยนะคะ ทั้งเรื่องขยะที่พัก น้ำใช้ การจราจร ผลกระทบต่อชุมชนเดิม
ครับ นึกภาพออกเลย
แหล่งข่าวไม่ได้บอกรายละเอียดการจัดการนะคะ แต่ตัวเลข 1 ล้านคนเนี่ยเป็นสัญญาณเตือนดัง ๆ เลยว่า แผนจัดการการท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็บังคับใช้จริงจังเนี่ยเป็นเรื่องด่วนมาก ไม่งั้นการเติบโตนี้อาจจะย้อนกลับมาทำลายทรัพยากรที่เป็นต้นทุนสำคัญไปได้ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ เรื่องสมดุลระหว่างการเติบโตกับการอนุรักษ์ ซึ่งก็น่าจะยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก เมื่อเราพูดถึงความสำเร็จล่าสุดของแขวงคำม่วนเลยระดับโลกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญ อันนี้ถือเป็นความภูมิใจไม่ใช่แค่ของคำม่วนนะ แต่ของสปปลาวทั้งประเทศเลย นั่นคือ อุทยานแห่งชาติหินน้ำหน่อ หรือหินน้ำโน National Park ค่ะ ได้ยินชื่อเสียงมาบ้างค่ะ
ที่พิเศษสุดๆ เลยคือ อุทยานแห่งนี้เนี่ยได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของสปปลาวแล้วนะครับ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แห่งแรกของประเทศเลย
ใช่ครับ เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็น่ายินดีมากๆ และที่พิเศษไปกว่านั้นอีกคือ การขึ้นทะเบียนครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หินหนามหน่อเดียวๆนะ แต่เป็นการขึ้นทะเบียนร่วมกับอุทยานแห่งชาติฟองย่าแก่บังของเวียดนามที่อยู่ติดกัน
อ๋อ เป็นแบบข้ามพรมแดน
ถูกต้องครับทำให้กลายเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติข้ามพรมแดน ที่เชื่อมโยงระบบนิเวศของสองประเทศเข้าด้วยกัน
สุดยอดเลยค่ะ เป็นคอนเซปต์ที่ดีมาก
วันที่ประกาศรับรองก็เพิ่งผ่านมานี่เองครับ 13 กรกฎาคม 2025 สดๆ ร้อนๆ เลย
การได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกนี่มีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ ส่งผลหลายด้านเลย อย่างแรกสุดเลยคือ มันเป็นการยืนยันคุณค่าสากลอันโดดเด่นหรือ OUV ของพื้นที่หินน้ำหน่อ ในสายตาของโลก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่จะได้รับการยอมรับระดับนี้ มันเหมือนเป็นตรารับรองคุณภาพสูงสุดทางธรรมชาติเลยค่ะ
ครับ แล้วการการันตีคุณภาพระดับโลกแบบนี้ มันส่งผลต่อการท่องเที่ยวการอนุรักษ์ยังไงบ้างครับ
มีทั้งผลบวกและความท้าทายค่ะ ด้านบวกแน่นอนคือชื่อเสียง การยอมรับในระดับนานาชาติจะพุ่งขึ้นมาก มันจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่สนใจธรรมชาติจริง ๆ กลุ่มนักวิจัยหรือกลุ่มที่ใส่ใจเรื่องความยั่งยืน
ครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ
ใช่ค่ะ ซึ่งมักจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง แล้วก็มีพฤติกรรมท่องเที่ยวที่ดีด้วย นอกจากนี้การเป็นมรดกโลกยังช่วยเสริมเรื่องการอนุรักษ์ให้เข้มแข็งขึ้น เพราะมีมาตรฐาน มีข้อกำหนดจากยูเนสโกที่ต้องทำตาม แล้วก็มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนสนับสนุนด้านอนุรักษ์จากนานาชาติได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม ดีเลยครับ
แต่ขณะเดียวกันมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบ ความท้าทายที่ใหญ่มากเหมือนกันนะคะ การบริหารจัดการพื้นที่มรดกโลกเนี่ยต้องตามมาตรฐานสากลที่เข้มงวดมาก ต้องมีแผนบริหารจัดการที่ชัดเจน ทั้งเรื่องปกป้องระบบนิเวศ ควบคุมผลกระทบจากการท่องเที่ยว ซึ่งน่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลังประกาศ
ครับ แน่นอน
แล้วก็เรื่องสำคัญคือการส่งเสริมการมีส่วนร่วม แล้วก็แบ่งปันผลประโยชน์กับชุมชนท้องถิ่นที่อยู่รอบๆอุทยาน อันนี้ละเอียดอ่อนมากต้องใช้เวลาค่ะ
แล้วประเด็นที่เป็นมรดกโลกข้ามพรมแดนร่วมกับเวียดนามล่ะครับ มีนัยยะพิเศษอะไรไหม
มีแน่นอนค่ะ การเป็นมรดกโลกข้ามพรมแดนมันเน้นย้ำเลยว่า ระบบนิเวศตรงนั้นมันเชื่อมกันสำคัญทั้งคู่ โดยเฉพาะระบบนิเวศหินปูน หรือว่าคาสต์ที่มันต่อเนื่องกัน
ครับ
ในทางปฏิบัติมันหมายความว่าลาวกับเวียดนามต้องร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ ทั้งเรื่องบริหารจัดการ วิจัย ลาดตระเวนป้องกันการบุกรุก หรืออาจจะรวมถึงการพัฒนาสินค้าท่องเที่ยวข้ามพรมแดนร่วมกันในอนาคตก็ได้
อ๋อ ครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นทั้งโอกาสที่จะทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นความท้าทายในการประสานงานระหว่างสองประเทศด้วยค่ะ เพราะระบบบริบทมันก็ต่างกัน
ฟังดูแล้วการได้เป็นมรดกโลกนี่เป็นทั้งเกียรติยศ แล้วก็เป็นภารกิจที่หนักหน่วงไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่ก็ถือเป็นก้าวที่สำคัญมากๆของแขวงคำม่วน แล้วก็สปปลาวด้วย
ใช่ค่ะ มันยกระดับสถานะของคำม่วนในแผนที่ท่องเที่ยวโลกไปเลย แล้วก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวปี 2025 พุ่งขึ้นเป็นล้านคนอย่างที่เราเห็นกันด้วยค่ะ
ครับ พอเราไล่เรียงข้อมูลทั้งหมดนี้มาภาพของแขวงคำม่วนนี่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่โอ้โห ศักยภาพซ่อนเร้นเยอะมาก โดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติที่เด่นจริง ๆ มีแหล่งท่องเที่ยวรอการพัฒนาอีกเพียบเลย ในขณะเดียวกันก็เริ่มเห็นการเติบโตของนักท่องเที่ยวที่ชัดเจน มีทิศทางจากภาครัฐ แล้วก็มีความสำเร็จระดับโลกอย่างมรดกโลกหินนามนอมมาการันตีอีก
ผ่านมาตรฐานมรดกโลก แต่การบริหารจัดการสินทรัพย์เหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แต่ต้องยั่งยืนด้วยนะคะ คือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ โดยเฉพาะการจัดการกับช่องว่างระหว่าง 210 แห่งกับ 25 แห่งที่พัฒนาแล้วนั่นแหละค่ะ รวมทั้งการรับมือกับนักท่องเที่ยวที่โตเร็วมากด้วย
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้เราๆท่านๆ ได้คิดกันต่อนะครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยโดยแหล่งท่องเที่ยวอีกตั้ง 185 แห่งที่ยังรออยู่ ส่วนใหญ่เป็นธรรมชาติที่อาจจะเข้าถึงยาก ต้องการการจัดการที่ละเอียดอ่อน แขวงคำม่วนจะปลดล็อกศักยภาพที่ยังซ่อนอยู่นี้ได้ยังไง โดยเฉพาะภายใต้แรงกดดัน ความคาดหวังที่สูงขึ้นหลังได้มรดกโลกเนี่ย จะทำยังไงให้การพัฒนามันเกิดประโยชน์กับชุมชนท้องถิ่นจริง ๆ ควบคู่ไปกับการรักษาความงามดั้งเดิมไว้ได้
หรืออาจจะมองในมุมความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดก็ได้นะคะว่าจากข้อมูลนี้ อะไรคืออุปสรรคหลักจริง ๆ ที่กั้นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ยังรอการค้นพบเหล่านั้นอยู่ ใช่เรื่องเงินทุน หรือเป็นเรื่ององค์ความรู้ในการพัฒนาอย่างยั่งยืน หรือเป็นเรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน หรืออาจจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เข้าด้วยกัน การหาคำตอบที่ชัดเจนให้คำถามพวกนี้ได้ ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการกำหนดอนาคตการท่องเที่ยวของแขวงคำม่วนต่อไปค่ะ น่าติดตามมากๆ เลยค่ะ